สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สิบเก้านาฬิกา ห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับ นำข่าวมาบอกครับผู้ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สิทธิผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี่แหละครับ มีสุดมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์กู้เงินธนาคารออมสินได้ สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ ดูรายละเอียดเงื่อนไขนะครับดูในคลิปนี้ ขอย้ำนะครับว่า ไม่ได้หมายความว่าผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะกู้ได้ทุกคนนะครับ กู้ได้เป็นบางคนที่เข้าเงื่อนไขตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารออมสินกำหนด ฟังรายละเอียดนะครับใครใครมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ จึงไปขอกู้นะครับกู้ได้สูงสุด ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อราย ฟังรายละเอียดครับว่ากู้ยังไง ธนาคารออมสินจึงจะให้ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวนี้จากเว็บไซต์ธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินมีสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วัตถุประสงค์ของการกู้นะครับเขาให้กู้เพื่อการลงทุนประกอบอาชีพนะครับดอกเบี้ยต่ำใช้บยส ใช้บสยค้ำประกันนะครับไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน เดี๋ยวบสยคืออะไรจะอธิบายในช่วงท้ายคลิปนะครับ สำหรับวงเงินกู้กู้ได้สูงสุดไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยคงที่นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ผ่อนชำระนานสูงสุด ห้า ปี ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการ ใช้บริการสินเชื่อนะครับ ท่านผู้ชมที่มี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรวจสอบสิทธิ์และยื่นเอกสารขอกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมจาก สายด่วนธนาคารออมสินหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับ หรือสอบถามที่ธนาคารออมสิน ทุกสาขาได้ โปรดระวังสื่อโฆษณาลอกเลียนแบบแอบอ้างธนาคารออมสินด้วยนะครับ มาดูคุณสมบัติของผู้กู้ครับ เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ มีสัญชาติไทยมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งเงื่อนไขการกู้ เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ยกตัวอย่างนะครับเขาให้ชำระหนี้สูงสุดได้ ห้า ปี อายุของผู้กู้บวกกับระยะเวลาที่จะชำระหนี้หมด ห้า ปีเนี่ยต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ มีการประกอบอาชีพนะครับ คือผู้กู้ต้องมีการประกอบอาชีพอยู่แล้วนะครับ จึงไปขอกู้มาลงทุนประกอบอาชีพเพิ่มเติมได้มีการประกอบอาชีพและมีรายได้อยู่ พอพอที่จะชำระหนี้ธนาคารออมสินได้ มีการประกอบอาชีพนะครับเขาจึงจะให้ แล้วก็เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ ที่แน่นอน แล้วก็สามารถติดต่อได้นี่ก็คือคุณสมบัติของผู้กู้นะครับสำหรับวงเงินกู้นะครับกู้ได้สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับก็อาจจะได้น้อยกว่านั้น ก็ได้แต่ว่าใครที่มีคุณสมบัติครบถ้วนถูกต้องอาจจะได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น นะครับ สินเชื่อชนิดนี้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ คงที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนค่าธรรมเนียมไม่เสียค่าธรรมเนียม ในการใช้บริการสินเชื่อนะครับ ระยะเวลาในการผ่อนชำระคืน ตั้งแต่สามปีเป็นต้นไปนะครับสามปี ใครอยากจะผ่อนนานกว่าสามปีก็สูงสุดห้าปีนะครับ หลักประกันนะครับ หลักประกันใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมในวงเล็บบสยเป็นหลัก ประกันเงินกู้อันนี้ไม่ ไม่ได้ใช้บุคคลกู้ หลักประกันนี้ทางธนาคารออมสินเขาจะดำเนินการให้นะครับ เอกสารในการยื่นประกอบการขอกู้นะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ภาพหน้าจอผลการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐก็คือ ภาพหน้าจอที่เราลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐและตรวจผล ว่าผ่าน โครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละครับและยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับก็แคปภาพหน้าจอโทรศัพท์ให้ธนาคารออมสินดูนะครับ ทีนี้ก็ยังมีเอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็มีสมุดบัญชีเงินฝาก เอกสารรายรับรายจ่ายในการประกอบอาชีพถ้ามีแล้วก็รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพนะครับ นี่แหละครับมีรายละเอียดเหล่านี้ มีรายละเอียดที่กล่าวมานี้จึงจะเข้าเงื่อนไขสามารถกู้ได้จากธนาคารออมสินรายละ ห้าหมื่น สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับย้ำเป็นผู้ประกอบอาชีพ และมีรายได้ พอที่จะ ส่งธนาคารออมสินได้และวงเงินที่ให้กู้นี้เขาให้กู้มาลงทุนประกอบอาชีพ อย่างต่อเนื่อง นะครับไม่ได้หมายความว่า ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนจะกู้ได้มันต้องเข้าเงื่อนไขตามที่กล่าวมาจึงกู้ได้นะครับใครมีคุณคุณสมบัติตามที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินตามภูมิลำเนาตามอำเภอที่เราอยู่ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ